สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้สิพามายามลอบนะครับ หลังจากฝนตกใหม่ครับพี่น้อง ว่าสิหมานสิได้จักแต้มบ่ นี่ครับ น้ำก็หลายคือกันครับ เพราะว่าฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ มาใส่ลอบไว้นี่ครับ นี่ ไปรับชมพร้อมๆ กันเลยครับ ว่าสิได้จักแต้ม มาเลยพี่น้อง มาเลย มาเลย มาลุ้นนำกันนะครับ <coughs> จักหลังจาม มาพี่น้อง มาเบิ่งหลังแรกแหกหมานครับ ว่าเป็นจังได เป็นได ได้บ่
เน่า เน่า
ปลาหยัง
ปลากระเดือ
มีอยู่ครับ มีอยู่
มีหอย
นี่พี่น้องนี่
มีแต่บักหอย
อื้อหือ หอยหลายขนาดครับ นี่ครับ หลังแรกครับ หลังแรก ใส่อีกหลัง <laughs> มาแล้ว ถ่ายคลิปลงติ๊กต็อก นี่ครับ หลังที่สอง อ๋อ ผู้
กุ้ง กุ้งเต้น โอ้
มีแต่หมากหอยไปไสเดี๋ยวนี้
มันอยากเอาหมากหอยตำหุ่ง
เอาหมากหอยไปกินกับตำ
ปลาเน่า ทำปลากะ ไว้ไก่
นี่ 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 นี่
บ่มี
บ่ถืกบ่อยู่นา
เอาไปขายเมียนะ มีแต่ปลาเข็งน้อยอะนะ
บ่
ปลาเข็งน้อย กุ้งแล้วก็
กุ้ง
ลูกกบ ลูกกบนะ
โอ้ กุ้งถืกหลายบ่กุ้ง
กุ้งบ่หลาย
มา
แต่เมื่อวานน่ะได้หลายกุ้ง
สองหลังแล้วพี่น้อง สองหลังแล้ว หลังที่สามครับบัดนี้
เด็ด ทีเด็ด
ทีเด็ดครับ ทีเด็ด <laughs> เต็มมายะเลย
ได้หมากหอยมืด
โอ้ ปลาซิวตัวใหญ่ ปลาซิวเนาะ เอาอันนั้นนะมากัดว่ะ
กุ้งอะ
ฮะ
น้ำน้อยกว่านี้กุ้งนะ ป้อมเก่าแล้ว
โอ้ย แต่ปีบางอย่าง
ป้อมสุขอยนะมันถิ่มไว้
นี่ครับ นี่ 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 โอ้ สุดยอดเลยครับ
ได้มาหอย
เนาะ มีแต่บักหอยพี่น้อง กะปูก็บ่มีบาด นี่ครับ ฝีมือของเซียน
หากิน
เซียนจามครับ
จามคนเดิม
จามคนเดิม
หากินไปมื้อ
ๆ หากินไปมื้อๆ นี่ครับ ชมบรรยากาศไปนำครับ คลองข้างถนนใหญ่ ฝนเซาตกใหม่ๆ ครับ น้ำหลายขนาดพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ ปีนี้อุดมสมบูรณ์ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมนำนะครับเด้อ ทางช่องปีเตอร์หรีด channal สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ